นี่คือ ยี่สิบ สัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าน่ารักที่สุดในโลก พร้อมเหตุผลว่าทำไมพวกมันถึงครองใจผู้คนได้ นี่คือที่เราคัดเลือกมาเพื่อท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะรับฟัง ถ้าใครยังไม่กดติดตาม โปรดชูนิ้วขึ้นมากดให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
อันดับที่ ยี่สิบ ควักกา ควักกาถูกขนานนามเป็นสัตว์ที่มีความสุขที่สุดในโลก เพราะพวกมันมีใบหน้าที่ดูเหมือนกำลังยิ้มอยู่ตลอดเวลา ทำให้ใครเห็นเป็นต้องยิ้มตามไปด้วย
อันดับที่ สิบเก้า ลูกวอลรัส Baby Walrus ลูกวอลรัสมีใบหน้าที่ดูย่นๆ แต่มีดวงตากลมโต และงาที่เริ่มงอกออกมาเล็กน้อย ทำให้มันดูเป็นเอกลักษณ์และน่ารักในแบบของตัวเอง
อันดับที่ สิบแปด ลูกช้าง Baby Elephant ลูกช้างมีความซุกซน ขี้เล่น และดูไม่ประสาโลก ด้วยลำตัวที่ยังเล็กเมื่อเทียบกับข้อแม่ งวงที่ดูเก้งก้าง และดวงตาที่ไร้เดียงสา ทำให้พวกมันน่ารักน่าเอ็นดู
อันดับที่ สิบเจ็ด อัลปาก้า อัลปาก้ามีขนที่ยาวฟูหนา ดวงตาโต และใบหน้าที่ดูเหมือนกำลังยิ้มอยู่ตลอดเวลา ทำให้พวกมันดูเป็นมิตร และน่ากอด
อันดับที่ สิบหก แมวน้ำ Seal แมวน้ำมีดวงตากลมโตสีดำขลับ ที่ทำให้ดูเหมือนลูกสุนัข นอกจากนี้ยังชอบนอนอาบแดดบนโขดหิน และส่งเสียงร้องที่น่ารัก
อันดับที่ สิบห้า เพนกวิน ท่าเดินตัวตรงที่ดูโยกเยกน่ารัก การแต่งตัวเหมือนใส่ทักซิโด และพฤติกรรมทางสังคมที่น่าสนใจ ทำให้เพนกวินเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน
อันดับที่ สิบสี่ สล็อต การเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าเป็นพิเศษ ดวงตาที่ดูเหม่อลอย และรอยยิ้มจางๆ ที่มักจะปรากฏบนใบหน้า ทำให้สล็อตดูเหมือนสัตว์ที่ไม่มีพิษภัยและน่าเอ็นดู
อันดับที่ สิบสาม คาปิบาร่า คาปิบาร่าเป็นสัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ความน่ารักของมันมาจากท่าทางที่สงบนิ่ง เป็นมิตรกับสัตว์ชนิดอื่น และชอบแช่น้ำ ทำให้มันดูเป็นสัตว์ที่ใจเย็น และน่ารักอย่างน่าประหลาด อันดับที่ สิบสอง เจอร์บิล คล้ายกับแฮมสเตอร์ แต่เจอร์บิลมีหางยาว ขนปุย และมีพฤติกรรมการขุดโพรงที่น่าสนใจ ทำให้พวกมันดูน่ารักและกระตือรือร้น
อันดับที่ สิบเอ็ด เม่นแคระ Pygmy Hedgehog แม้จะมีหนามแหลมเล็กๆ ปกคลุมลำตัว แต่เม่นแคระก็มีใบหน้าที่ดูบอบบาง ดวงตากลมโต และจมูกเล็กๆ ที่ทำให้พวกมันดูน่ารักและน่าทึ่งในเวลาเดียวกัน
อันดับที่ สิบ แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์เป็นสัตว์ขนาดเล็กน่ารัก มีแก้มที่ชอบพองลมเวลาเก็บอาหาร ทำให้ดูตลกและน่าเอ็นดู นอกจากนี้ยังชอบวิ่งบนวงล้ออย่างกระตือรือร้น
อันดับที่ เก้า เฟอร์เรต ด้วยลำตัวที่เรียวยาว มีความคล่องแคล่วและขี้เล่น ชอบซุกซนสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัว และมีใบหน้าที่ดูเฉลียวฉลาด พร้อมรอยยิ้มจางๆ ทำให้เฟอร์เรตเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักและสร้างความบันเทิง
อันดับที่ แปด ชินชิลล่า ชินชิลล่ามีขนที่นุ่มที่สุดในบรรดาสัตว์บก ทำให้พวกมันดูเหมือนก้อนเมฆขนปุยๆ ที่มีหูใหญ่ ดวงตากลมโต และหางเป็นพวงคล้ายกระรอก
อันดับที่ เจ็ด กระต่ายแคระ Dwarf Rabbit กระต่ายแคระมีขนาดเล็ก ขนฟูนุ่ม มีหูที่สั้นและป้อม เมื่อเทียบกับกระต่ายทั่วไป ดวงตากลมโต และจมูกที่กระดุกกระดิกอยู่ตลอดเวลา ทำให้พวกมันดูบอบบางและน่าทะนุถนอม
อันดับที่ หก โคอาล่า ด้วยลำตัวอ้วนกลม ขนปุกปุยสีเทา หูฟูฟู และท่าทางที่ชอบเกาะกอดต้นยูคาลิปตัส ทำให้โคอาล่าดูเหมือนตุ๊กตาหมีที่มีชีวิต และมีใบหน้าที่ดูเรียบเฉย แต่ก็น่ารักน่ากอด
อันดับที่ ห้า นากทะเล Sea Otter นากทะเลมีขนหนานุ่มฟู มีดวงตาที่ดูเป็นประกาย และมักจะลอยตัวหงายบนผิวน้ำพร้อมกับเอาเท้าป้อมๆ มาวางไว้บนอก หรือบางครั้งก็จับมือกันขณะนอนหลับทำให้พวกมันดูน่าเอ็นดูและผ่อนคลาย
อันดับที่ สี่ แพนด้าแดง Red Panda ด้วยขนสีน้ำตาลแดงสดใส หางเป็นพวงฟูฟ่อง และใบหน้าที่มีลายสีขาว ที่ทำให้ดูคล้ายหน้ากาก ทำให้แพนด้าแดง ดูน่ารักและมีเสน่ห์เฉพาะตัว คล้ายกับสัตว์ในเทพนิยาย
อันดับที่ สาม ลูกสุนัข Puppy เช่นเดียวกับลูกแมว ลูกสุนัขมีลักษณะแบบ Baby Schema ที่ดึงดูดใจ ไม่ว่าจะเป็นดวงตาที่ซื่อสัตย์ท่าทางขี้อ้อน ชอบวิ่งเล่น และความไร้เดียงสาที่ทำให้เราอยากดูแล
อันดับที่ สอง ลูกแมว Kitten ความน่ารักของลูกแมวมาจากการมีดวงตากลมโต หัวโตเมื่อเทียบกับลำตัว ขนที่นุ่มฟู ท่าทางการเดินที่ยังไม่มั่นคง และความขี้เล่นซุกซนที่ไม่มีวันหมด ทำให้คนเราตกหลุมรักได้ไม่ยาก
อันดับที่ หนึ่ง แพนด้า ด้วยสีขาวดำที่ตัดกันเป็นเอกลักษณ์ ดวงตากลมโตดำขลับ และท่าทางการกินไผ่ที่เชื่องช้าดูซุ่มซ่าม ทำให้แพนด้าดูเหมือนตุ๊กตาหมีขนาดใหญ่ที่ไร้เดียงสา ชวนให้รู้สึกเอ็นดูและอยากปกป้อง
เป็นไงบ้างครับ ฟังจบแล้วชอบ ยี่สิบ สัตว์เหล่านี้หรือไม่ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าน่ารักที่มีอยู่บนโลกนี้เท่านั้น แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าแนวไหนอีก สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์ ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้โปรดชูนิ้วขึ้นมาแล้วกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ